เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
โอ้ mother father
โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะผมเราพาทุกคนมาเที่ยวกันอีกแล้วนะครับ ในรายการที่ชื่อว่าไปเที่ยวคนเดียวเปรียวๆหัวใจ แล้ววันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันที่ประเทศอินเดียนะครับผมประเทศอินเดียนะผมเป็นประเทศที่ผมใฝ่ฝันมานานแล้วนะครับผมที่อยากอยากมาเที่ยวที่นี่นะครับผมและตอนนี้ผมก็เพิ่งลงเครื่องมานะครับก็ดูบ้านเมืองของเขานะครับก็เป็นป่าเป็นเขาอะไรพวกนี้นะครับผมตอนนี้ข้างๆป่าข้างๆเขาเนี่ยจะมีนะผมตลาดที่ชื่อว่ากันตรกตานะครับผมเดี๋ยวจะไปดูกันว่าในตลาดเนี้ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง หรือมีขนมอะไรที่จะให้เรากินหรือของกินแปลกๆบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ตลาดกันลตากันเลยนะครับ Hello
Hello.
Hello, I'm Thailand, you know? Yeah, yeah, yeah.
ต้มยำกุ้งอะไรต้มยำ
Yeah, go. Yeah. You you dancing?
Yeah.
Yeah, you dancing. ตึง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 โอเคโอเคโอเค thank you thank you thank you see you โอเคก็นี่เป็นคนอินเดียนะครับผมที่เป็นวัยรุ่นอินเดียนะครับผมอ่ะร้านแรกนะครับผม Hello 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 uh, what is this What is this
น้ำเป็ด
น้ำเป
น้ำเป็ด
What is it น้ำเปเขาบอกว่าเออน้ำเปะสักขาสักอย่างนะครับผมจะมาดูกันว่าน้ำเปะนี่คืออะไรนะครับ Hello Hello Hello
เอ่อ
What is What is
น้ำเป็ด
น้ำเปะ
เอไปไปเลยก็ดีสี่ใบ
อะไรนะครับผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่องครับคนอินเดียจะพูดภาษาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้น้ำเปะคือหมากคือหมากนั่นเอง
เออ เออ 这不是狗
สวัสดีกูโอเคโอเคไอชิมชิมไหมชิม
哇我是吗？
yeah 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 yeah
哦，这样，
เออ you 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 ป้อนนายหน่อยสิไอทำไม่เป็น
我是
โอเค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 
啊，
อ้าว
嗯，
ข้าวรสชาติเหี้ยอย่างนี้เลยไอ้สัส
哇，那北
เฮ้ย
very good, very good.
โคตรเหี้ย
Wow, very good, yeah, yeah.
ไอ้สัสมึงขายได้ยังไงเนี่ยแม่เย็ดโอเคไอ้เหี้ยร้านนี้โคตรเหี้ยนะทุกคนอย่ามานะครับจังไรมากอ่ะ
那北
ไอ้เหี้ยโคตรโคตรจังไรอ่ะร้านเนี้ย
啊。
thank you thank you thank you อย่างเงี้ยโอเคโอเคนั่นเป็นวัยรุ่นนะครับผมวัยรุ่นนี่เขาจะกินหมากกันนะครับผมเราไปดูร้านต่อไปกันดีกว่าว่าจะมีอะไรขายมั่งเฮ้ยอะไรนั่นทางใจอ๋อเป็นร้านอาหารนะครับเป็นร้านอาหารที่ที่ทำด้วยมือนะครับผมก็เป็นทรงอินเดียแล้วอินเดียเขาจะอย่างเงี้ยทำมาเขาด้วยมือนะครับไปดูกันว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะครับโอเคโอ้ยโอเคฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
Very good. Oh, hi, hi, hello.
ฮัลโหล what is this what is this
ปริปริ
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 ปานิน
ปริปริ
ปานินนะอ๋อเขาไม่รู้เขาไม่รู้ภาษาเรานะครับผมเดี๋ยวดูวิธีการทำกันหุ้ยน้ำคุณคุณนะน้ำยี่ห้อทิพย์นะครับ
น้ำทรี
น้ำทิพย์
ทรี
เนื้อทิพย์
ทรี
ทิพย์น้ำทิพย์คงจะส่งส่งออกมานะครับจากประเทศไทยแล้วก็มาอยู่ที่นี่เลยอ่าวิธีการทำของเขานะครับผมเดี๋ยวเรามา insert กันแล้วกัน insert insert เฮ้ย เขาเก่งจัดเลยนะครับ you you I I ชิมใช่ไหมชิมชิม
โอ้เต้นเต้นเต้นรู้เดือน เต้นรู้เดือนวันเต้นรู้เดือน
five five รูเดือน five รูเดือน
โอ้ no no
five รูเดือน
ไปรู้เดือน
ten มันแพงไปนะครับผมเคยดูในพันทิปอยู่นะครับมาขายอย่างนี้เขาขายกันแค่ five นะครับ โอเค
Very good very good very good
Very good อ่ะชิมให้ชิมให้ชิม
เต้นเต้นรู้เดือน
five five รูเดือน
ไฟรู้เดือนโอเคไฟรู้ เดือน
five five รูเดือนโอเคต้องต่อราคานะครับอยู่ประเทศอินเดียต้องต่อราคาอย่ามาโกงกูไม่ได้หรอก
ไฟรู้เดือน
โอเค five
half half half
ไม่เอาให้กูครึ่งเดียวนะครับ ได้อิ่มไหมเนี่ยเรามาชิมกันนะครับผมว่าที่นี่คืออะไรเขาเรียกว่าอะไรผมจำไม่ได้นะครับผมจำไม่
ปานิบุรีปานิบุรี
ปานิปุรี
ปานิบุรี
อ๋อปานิปุรินะครับผมมีร้านขายเยอะแยะมากมายเลยเปรียบเป็นประเทศเราก็คงจะเป็นแบบว่าผัดไทยอะไรอย่างเงี้ยอันต่อข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
โอ้ very good very good
Very good very good very good
very good very good very good
โอเค
very good อ่ะ
ยืนรอตั้งนานไม่ได้แดกเลยคนเดียวกู
อุ้ย
ไอ้ข้ามข้ามกูไปหมดเลย
อุ้ยพูดไทยชัดคนนี้พูดไทยชัด อะไรเลยตั้งยืตั้งยืบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อที่โรงแรมนะครับผมเราได้จองโรงแรมไว้นะครับ เราเราได้จองโรงแรมไว้เนี่ยคนที่อินเดียเขาชอบออกออกกล้องออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะบอกว่าผมชอบมากเลยนะครับผมกับเมนูเมื่อกี้นี้คือปานิปุรินะครับผมอยากรู้วิธีการทำแล้วผมอาจจะต้องไป search เน็ตดูหรืออะไรอย่างงี้นะครับผมไปดูว่าปานิปุริทำยังไงนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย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 โอเคเดี๋ยวเราจะเดิน บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะกลับโรงแรมกันกลับที่พักบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายเราจะกลับที่พักกันนะผมอาจจะต้องเรียกแก๊ปหรืออะไรพวกนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายเฮียแล้ว สวัสดีครับนี่คือรายการ
อุ้ยนี่เปิดก่อนด้วยเอาดิกูไม่ยอม นั่นเอาดิ
อุ้ยเตะอุ้ยเตะน่องอ่ะ
กูลั่นเลย เฮ้ยมันทำเออทำมึงแรงอย่างเงี้ย
เตะน่องอ่ะ
อ่ะหนึ่งทีหนึ่งที ไอ้กูสองสอง
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
โอ้ mother father โอ้ mother father เฮ้ย
Helikopter, helikopter, para kofer, para kofer. นี่คือรายการครัวไรอ่ะ ครับผมวันนี้เหมือนที่เปิดไปตอนต้นคลิป
อ่า
นักท่องเที่ยวไปเที่ยวอินเดียเราเห็นหลายคลิปแล้วขับข้าวอินเดียไม่เคยทำกินประเทศไทยก็ไม่มีขายด้วยเอ้ยถึงถึงจะมีขายแต่ก็
ใช่
หายาก
น้อยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ทรงแบบว่าทำมือ
อ่า
วันนี้จะมาทำเมนูที่ชื่อว่าปางปุริเย่อะไร
ปานิปุรี
ปานิ
ปุริ ปานิปุรินะครับผมใครเคยกินมาก่อนบ้างเมนูนี้
โอ้
ไม่
เฮ้ยเคยเคยกินเคยกิน
ทำไมชีวิตของเราถึงต้องมากินเมนูนี้
ไม่อยากลองก็ไปกินร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารอินเดี่ย
ใช
เออ
ก็ดูดูใน YouTube มาเออเห็นใน
เออ
YouTube มันน่ากินไงเรา
ก็เลยอยาก
เออ
ไม่ต้องไปอินเดียเลยเราสั่งแก๊ปกินเอาง่ายๆ
เออแล้วปกติกินอะไรเนี่ย
อ๋อกินข้าวเลยแหละอยู่บ้าน
เออ
เพิ่งล่าสุดแกงใต้
แสบท้องเลย
แสบท้องเลยโอ้ยเผ็ดดิอ่ะ
คุกกิ้งรสชาติเผ็ดมาก
อ้าวโอเควันนี้จะมาสอนวิธีการทำปังปูริ
ปานีปูรี
ปานีปูรินะครับผมแบบขั้นตอนหมดเลยอ่ะพูดถึงก่อนมีอะไรบ้างสมอนอธิบายให้คนดูได้ฟัง
มีแป้งมีมันฝรั่ง
มันฝรั่งมันฝรั่งต้มแล้ว
มี
ว่านานว่ะว่านานว่ะ
อันนี้ใบอะไรวะโหระพา
อ่ะงั้นเริ่มต้นใหม่จากนี้เลยอ่ะ
พริกไทยอันเนี้ยใช่ไหมอันนี้
ผงมาซาล่าผงมาซาล่า
อันนี้ผงยี่หร่า
ผงมาซาล่า
ผงมาซาล่ายี่หร่าน้ำมะขามเอ่อลูกผักชีเม็ดผักชี
ผักชี
อุ้ยโคตรนาน
น้ำมะนาว
เสียเวลาเขาไหมเนี่ยมันเสียเวลาเขาไหมอย่าให้เขาดูข้ามไปเลยตอนนี้ข้ามไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวแบ่งทีมทอดกับทำทีมน้ำน้ำจิ้มมัน
ทำนั้นมันต้องมีน้ำสองอย่างมีน้ำมะขามกับน้ำยี่หร่า
น้ำมันใส่เยอะไหมเนี่ย
เยอะเลยท่วมเลยท่วมเลยเต็มถังเลยใส่เต็มถังเลยเพราะว่าออกต่างจังหวัดไกล
ก็คือบอกก็คือตอนนี้ก็คือไม่มีใครทำเป็นเลย
ใช่ทุกคนความรู้ศูนย์หมดเลย
มามามาซอยพริกก่อนซอยพริกก่อน
เริ่มจากการซอยพริกก่อนนะคะ
มาพร้อมทอดเอาลงไปก่อนสักหกอันหกอันก่อน
เฮ้ยเขาใส่กันเยอะนะไอ้ป้อง
เฮ้ยมันเต็ม
เนี่ยกำนึงอ่ะเนี่ยกำ
อ่ะกำนึงกำนึงไป
ป้องพร้อมนะครับ
พร้อมครับผมไปหนึ่งสองมาเขาให้
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
เฮ้ยมีนี่ไง
คุณรอสิครับ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วดูดิดูดิเฮ้ยสวยป้องสวยแล้วพริกพริกด้านหนึ่งพริกด้านหนึ่งพริกให้มันให้มันสุกไปทั่ว
อย่างนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยพอแล้วป้องพอแล้วป้องพอแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วนี่ระวังไหมนะแต่ว่าอีกนิดนึงฝั่งนี้ก็ยังไตนี่อยู่นะยังตำเครื่องเทศอยู่ใช่ไหม
อ่าสบอนแป้งนี่ทำมาจากอะไรเหรอแป้งอะไรเหรอมันคือแป้งอะไร
แป้งดิแคร์
แป้งดิแคร์ มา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 
อ๋อพริกโอ้ไอ้ที่แล้วจับพริกมาลุกละอ่านี่ซอยหอมได้แล้วโอเค
บางอันไม่ฟู
ขั้นตอนต่อไปตำเม็ดผักชี
เอาเลยครับ
โอ้ย
เฮ้ย
ท้องโอ้ย
เฮ้ย
ยาอ่อนทั้งคู่ไอ้เหี้ย
ปวดท้อง
ไปตำไอ้เหี้ยจะได้แดกเมื่อไหร่ไอ้สัตว์
ไอเดียดีอะ
ดีมากครับ
แต่ดิเคยเห็นอ่ะประเทศเขาจริงๆอ่ะบ้านเขาจะไม่ใช้ครก
เขาจะอะไร
เอาอันเนี้ยวางอย่างนี้แล้วก็เอาเครื่องเนี้ยมาแบบ
อ๋อเครื่องบดมันเหมือนรถบด
อ่าอย่างนี้
ให้มันเลอะ
เอาจริงๆจริง
มีเพลงอะไรเกี่ยวกับส้มตำ
โอ้โหเยอะแยะมากมายไปหาฟังดูยูทูบอ่ะ
มึงไม่บอกเลยวะ
เยอะมันหลายเพลงนะ
มันเยอะไม่ใช่เหรออย่างเช่นอะไรอย่างเช่น
โอ้ยเยอะจริงเยอะจริงยกยกอย่างไม่ได้อ่ะเยอะ
เฮ้ยอันนี้แป้งพร้อมแล้ว
น่ากินอ่ะ
ระวังรอนี่บดมันฝรั่งเลยไหมมันฝรั่งเลย
ดี
ซ่อมมาซ่อมซ่อม
บดบด
ใช้มือ
สะอาดป่ะ
ได้แล้ว
เฮ้ยป้องคุณสะอาดอยู่
เนี่ย
โอเค
เรียบร้อยนะ แล้วเขาไม่แสบมือเหรอมันมันไม่ได้ใส่พริกใช่ไหม
ป้องควักออกหน่อยควักใส่เดี๋ยวใส่พริกด้วยนี่ครับผงยี่หร่าสองช้อนโต๊ะแต่เราไม่มีช้อนโต๊ะเอาเป็นช้อนนี้ก่อนแล้วกัน
ใช้มือ
มือโต๊ะมือโต๊ะ
แล้วก็ผงลูกผักชีครับพี่
ผงลูกผักชี
นี่เหรอ
อันนี้แหละอันนี้แหละ
แต่หมดนี้นะ พริกป่นตามใจชอบ
ไม่แสบมือเหรอ
พริกป่นตามใจชอบอ่ะใส่ไป
พี่แผลปะล่ะ
บอล
หมดแล้วเฮ้ย
เออ
ลุงเพชรลุง
เผ็ด
เฮ้ยโอ้โหดู
ไหน
พอแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ก็อยากจะเผ็ดเหลือเกิน
ผมมากินเผ็ดไง
ไม่นี่ไง
เรียบร้อยครับผมอ่าเรียบร้อยแล้วตายเสร็จแล้ว
เหมือนกันเลย แล้วต่อไปเป็นการทำน้ำ
ซอสมะขาม
เอาทำซอสมะขามก่อน
ใช้มือไหม
ใช้มือครับเดี๋ยวพี่ตะบอลเป็นคนทำ
โอเค
มึงพาพานักท่องเที่ยวไปไปเที่ยวที่อื่นกันไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเออไปหาดูสถาปัตยกรรมของประเทศกูก่อนก็ได้ค่อยเดินไปแดกไอ้เหี้ย
ความรู้สึก เหมือนมันยืนกดดันเรา
เออ
แบบรอชิมคนรอชิม
เดี๋ยวมึงได้รู้ไอ้สัตว์รสชาติปานีปูรีเป็นไงไอ้เหี้ย อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่งอย่างต่อไปเป็นน้ำเอ่อ
มะขาม
หอยหม้อหนึ่ง
นี่
และและเอาไปทำไมและเอาไปทำไมหม้อ
นะตีนักท่องเที่ยวเลย
ต่อไปอันนี้ทำอะไร
อ่าน้ำราดปานีปูรีครับ
สี่ร้อยมิล
คนนี้เท่าไหร่เนี่ยเจ็ดห้าศูนย์เปล่า
พอแล้วพอ
หนึ่งหนึ่งจุดห้า
เข้าสี่ร้อย
มันเยอะไป
เออนี่แหละกูเอาเท่านี้
ไอ้เหี้ยหมดนี้เลย จะได้รู้ซึ้งความแสบมือเป็นยังไง
โอ้โหเฮ้ยอ๋อเฮียยืนเฉยๆก็กลัวเขาไม่เห็นต้องขึ้นโต๊ะอีกมาท่องเที่ยว ไปไป
นี่หลบหลบ
อ่าอ่า
ใส่เลยใส่ไปเลยอ่า
นี่เลย อ่า
น้ำมะนาวหนึ่งช้อนครับ น้ำตาล
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
จริงไหมเนี่ย
จริง
มันร้อนแล้วเหรอ
ร้อนแล้วอุ่นแล้วเนี่ย
มือมึงไม่รู้สึกเลย กูเกลียดการสลัดว่ะ ดูเหมือนสตรีทฟู้ดของจริงเลยซุปเปอร์เนี่ยถ้าใส่ตีนไก่เลย
อ่าอันนี้น้ำราดอันนี้ซอสมะขามอ่า
อ่า อ่า
เสร็จเรียบร้อย
ทีนี้ก็กินได้แล้วดิ
กินได้เลยเหรอ
กินได้เลยครับ
อ้าว
อ๋อ เสร็จแล้วใครจะกินเป็นคนแรกครับ
ก็ต้องนักท่องเที่ยวครับ
นักท่องเที่ยวผมเป็นนักท่องเที่ยวครับผมยืนรออยู่นานแล้ว
มึงเป็นคนไทย
ผม
พ่อกูคนอินเดีย
ผมนักท่องเที่ยว
สั่ง
เออ
ลืมลืม
คนไทย
สั่งสั่งไปกี่บาท
หกสิบเจ็ดเปรู
เปรู
เสียงเหี้ยอะไร
มาพี่พี่กินมันจะกินยังไงเอาเอาให้เหมือนเลยนะไอ้เหมือนของจริงเลยนะ
เฮ้ย
ไม่ทำอะไรอ่ะ
เจาะรูก่อน
อ่า
ใส่มันบดเข้าไป
อ่าขอมาเผ็ดน้อย
ฮะ
เผ็ดน้อย
ไม่ไม่เขาบอกเผ็ดหน่อยเผ็ดหน่อย
อ๋อเผ็ดหน่อยใช่ไหมได้
เผ็ดน้อย
เผ็ดน้อย
เป็นความคิดเผ็ดน้อย
เป็นคนกินเผ็ดเผ็ดหน่อย
เออ
อุ้ยฟังไม่รู้เรื่องเลยอะ
เดี๋ยวเออนะเดี๋ยวทำให้
ไม่ใช้ช้อนไม่ใช่ไหมเหรอ
อ่ะ
เขาตักเอาเลยเขาแบบจ้วง
ตักเลยเหรอ
นี่คือของจริงนะ
ตักไปเลยเขาใช้ลูกตัก
ความตักเลย
กูเคยดูคลิปอะตอนเขาช่วงช่วงจ้วงอย่างเงี้ย
ไปเลย อ่าใช่
แล้วจริงๆแล้วมันจะมีถั่วมีอะไรด้วยเยอะแยะมากมาย
เออ
ใช่
แต่ว่าเราเอามารวมกันเลย
อ่า
อุ้ยลุงใส่น้ำเยอะ
คุณนึกว่าโอ่งราชบุรีไอ้เหี้ย
ไอ้ที่
ไม่ต้องป้อนด้วยต้องป้อนเออ
คือเสี่ยวหลงเปาเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
ขอชิมได้ไหมครับ
ได้
ขอชิมมันได้ไหมครับ
นิดนึงนะ
ผมขอชิมมันได้ไหมครับผมขอชิม
เออ
เขาจะป้อนอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ต้อง
มันจะละลายร่วงลงใส่มือหมดแล้วเนี่ย
เอออยากรู้รสชาติมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวต่อไป
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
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 ว้า
ยา มา
ว้า
หลอกแรกผิดจังหวะ หลอก เฮ้ย
ได้กิน
กินได้
เฮ้ยแต่ว่าจริงๆกับกูก็ไม่ชอบนะเว้ยอันเนี้ยเพราะรสชาติกูก็ไม่ถูก
ขอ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 
เออใช่ไม่ชอบนะ
มึงรู้ลองลองลอง
ลอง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 
ขอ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 อ่าเป็นคนชอบน้ำขลุกขลิกไม่ชอบแบบน้ำเยอะ
นี่คือบอกให้ลูกโป่งที่ใส่ใส่น้ำเราเฟี้ยงได้ไง
เออ
มึงมึงกัดลูกโป่งแล้วน้ำแตกปุ๊บแล้วมันน้ำจืดจืดน้ำจืดจืดอ่ะบอสมันไม่จืดจังวะ
สปอนมันใส่น้ำเยอะเกินเขาบอกให้ใส่แค่สี่ร้อย
ทุเรศมาก
อันนี้ใส่พันห้า
น้อยเหรออันนี้ใคร
มันก็
มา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 
ตามวิธีเขาไงเขาใส่น้ำเยอะไงเขาใส่เต็มถังไง
ผม
บอกแล้วโคตรเหี้ย หมาไม่แดก
ผมขอผมขอน้ำชุ่มชุ่ม
น้ำชุ่มๆโอเคได้น้ำชุ่มๆนะ
เพราะว่าเดี๋ยวเวลากินก๋วยเตี๋ยวนี่คือชอบกินแบบน้ำท่วม
โอ้น้ำเยอะเลยนะ
ดูดิ
เนี่ยรสชาติดี
ลื่นคอ
ไม่อยากจะกลืนอ่ะถ้าไม่อยากไม่กลัวเสียมารยาทกูยังไม่กลืนเลยอ่ะ
ขอน้ำคลุกคลิก
อ่าน้ำคลุกคลิกได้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 
ถ้าเกิดของจริงรสชาติอย่างนี้กูจะกินไข่ต้มเลย อร่อยกว่าเยอะไอ้เหี้ย
เหมือนดิ้วแดกน้ำส้มสายชูก๋วยเตี๋ยวเฉยๆอะพี่แบบกินเข้าไปเฉยๆอะ
ลองนะลองนะ
อ่ะบิ๊กเอาเปล่า
เอาสวัสดีนะ
อ่า
สตันกันหมด สตันหมดอ่ะ
มึงเชื่อไอ้สี่คนนี้ได้เหรอ
กูไม่เชื่อ
ตั้งสองคน
กูไม่เชื่อ
ใช่ไหม
กูไม่เชื่อ
เอามึงลองดิ
กูไม่เชื่อเลยกูไม่เชื่อเลย
ลองให้ดิกูไว้
พวกมึงอะดูถูกสบอนเยอะเกิน
เนี่ยทุกคนถ้าเกิดไม่มีเสียงแรกจากอู๊ดนะเอาตีนเหยียบหน้ากูเลย
เอาน้ำเยอะน้ำน้อย
โอ้ยจับมาเลยสบอน
ได้ได้ได้โอ้ยส่วนกูด้วยส่วนกูต้องเต็มเหนียวเลย
ไอ้เหี้ยไม่อร่อยเลยไม่มีความอร่อยเลย
เฮ้ยได้กลิ่นดี
เออ
กินดียอดเลยหอม
ยอมรับเหมือนกัน
หน้าตาดีคิดว่าอร่อยเลยอ่ะ
เอาดิอ่ะ
โอ้โหมึงยิง
มึงเชื่อพวกมันทั้งหมดเหรอวะ
ไอ้บิ๊ก
ไอ้บิ๊ก
โอ้ผมโตที่นี่
เออ
โตที่อินเดียครับ
เออ
เอาเอาไว้
ลุงผมเจาะรูไว้อีกฝั่งไหมเหรอ
นี่นี่นี่
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรแย่เลยสัส
โคตรโหด
โอ้โห
แป้งอ่ะแป้งกินเล่นอร่อยสุดแล้ว
อันนี้ทุเรศมากเนี่ยไอ้บิ๊กมึงกัดเข้าไปอ่ะเหมือนมึงไปลงอาหารโรงเรียนอ่ะแล้วมึงกินในขยะเออไอ้เหี้ยนั้น
เลยทิ้งอ่ะ
เออ
ลองลองลอง
ลองลองลอง
แต่กลิ่นมันดี
อร่อยเลยเหมือนทุกคนพูด บุ๊บแตกในปากโบ๊ะ
จืด
จืดเปรี้ยวเหม็นอะไรไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย
เปรี้ยวเหมือนตาม
นี่ทุกคนเปรี้ยว จืดเปรี้ยวเหม็น อาหารที่รสชาติอย่างนี้
เรายังไม่ได้ชิมเนี่ย
เอ้ย
เอาเลยเมนเมนเอาเมนเอา
ทำเองทำเอง
เอ้ยเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองเฮ้ย นี่นี่เอานี่เอานี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ต้มอะไรขาดน้อย
นะตะบอล
ขานขาน
เอาตรงนี้ดิ
คิดว่าแน่แท้ก็แหน่ในคลองนี่กูบอกให้ ชื่อชื่อเมนูนี้
มาตะบอลเอาไปเร็วหนึ่งสองไป
แต่ดีนะกินกินแล้วมันขำดิอ่ะ กินแล้วมันขำดิ
แดกกันไม่ได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงป้อนอ่ะ
เฮ้ยแต่จริงๆอันนี้เปล่าอร่อย
กูบอกเลย
น้องมาลอง
จืดเปรี้ยวเหม็นไอ้ชี้มึงมานี่ มึงบอกสูตรพวกกูดิมึงไปหาสูตรมาเนี่ย
สูตรมึงนี่มา
พี่ทำให้แล้ว
เอาของจริงไอ้ชีพ
พร้อมพร้อมแล้วนะโอเค แต่แล้วตัวงอทุกคนอ่ะอันเนี้ย
แต่เราซื้อของจริงมานะลองชิมไหม
เฮ้ยมีเหรอ
มี
เฮ้ยลองดิดูความแตกต่างอ๋ออันนี้เราทำเองเราเปรียบเทียบกับของจริงแล้วกัน จืดเปรี้ยวเหม็น สามอย่างเนี่ยจืดเปรี้ยวเหม็นไปที่อื่นดีกว่า
มันเป็นอย่างนี้จริงเหรอวะหรือว่าไม่เว้ยไม่ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้เลย
ไม่น่าใช่ไม่งั้นเขาขายไม่ได้หรอก
เราเราทำกันเหี้ย
เยี่ยมงั้นเขาเจ๊งกันหมด
แดก
ทำเหี้ยเกิน
เอามาฝั่งนี้เลยฝั่งนี้เลย
ไอ้เหี้ยแต่ว่าซอสน้องมันเทไปหมดแล้วเหลือ
เหลืออยู่เหลืออยู่ชิ้นนึงอยู่
อันนั้นเอากูไปคุยเอง
ชิ้นนึง
เออ
เอาน้องเที่ยวแล้วกันอันนี้ของประเทศเขาจริงๆนะครับโทรสั่งตามตามแก๊ปตรงนี้ได้เลยปานิปุรินะครับผมเรามาชิมดูว่าความอร่อยเป็นยังไง
เฮ้ยอันนี้อร่อย
อ่า
ที่แต่ภาพจำแม่งขึ้นมาเลยจืดเปรี้ยวเหม็นกูบอกให้กินแม่งเหมือนซอกไอ้ป้อง เหมือนซอกคอซอกหัวไหล่อะ
พวกกระเพาะพวกอะไร
ว่าอันนี้น่าจะดีเลยแหละ
โอเคอันนี้คือของเขานะครับ
ของแท้
เอาเงื้อ
อร่อยใช่ไหม
อันนี้แบบเป็นมันจริงๆมีกลิ่นหอม
มีรสชาติ
ของปลอมมั้ง
ไอ้พวกนี้เครื่องเครื่องเครื่องเคียงเขาเหลืออะไรพวกนี้ดีหมดมือมึงไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยรีบเหม็นจากมือ
รู้ล้วงไข่ล้วงไข่แล้วเปล่าไม่รู้ บอลมึงตั้งชื่อร้านเลยจืดเปรี้ยวเหม็น สั่งแก๊ปเนี้ยใครอยากแดกของสปอนนะจืดเปรี้ยวเหม็นพิมพ์ไปเลยค่าส่งฟรีด้วยกัน
บิ๊กบิ๊กบิ๊กมาลองย้ายค่ายดิบิ๊ก
เออลองนี่มาลองนี่
มาลองนี่มาลองนี่มาลองนี่ลองนี่
ไอ้เหี้ยมึงดูร้านเพื่อนกันไม่อุดหนุนนะ ร้านอื่น
อ่ะลองย้ายค่าย
อันนั้นนะเหมือนเอาน้ำฝนมาทำอ่ะ ของน้ำฝนมาทำนี่ผ่านสนิมมาด้วยอ่ะ
แล้วมึงจะรู้เลยว่ามันคนละอย่าง
อ่ะอันนี้ของจริง นี่
ปิดร้านไปเลยนะ อยากให้กูเห็นนะ กูขายที่อื่นเลย
นี่ฟังน้องมันพูดมันบอกว่าเมนูมันอะไรผสมมันยังไงอ่ะ
ก็ปากก็กูทำตามมันแหละทำตามอะไรอ่ะเทน้ำเยอะเกินอ่ะ
เออ
รวมแล้วคือเหมือนถุงเท้านักบอล
มาน้องๆมากินน้องๆมากินมาน้องๆมากินมา ไม่มีใครเดินเข้ามาเลย
ไม่มีใครมาเลย เอามานี่เลยมึงขำมานี่เลย
เออมึงเลย
เอามาไอ้นี่เขาอยากไปเที่ยวต่างประเทศ
อ่าอยากไปอินเดีย
ไปอินเดียไปแล้วพวกนี้
อยากไปแล้ว
ไปเลยวิ่งไปเลยอร่อยจัด
อร่อยอร่อย
อ้าวแค่นี้คือกังนำสไตล์อะไร
โอ้ย ปานี
ปานีปุรี
ปานีปุรีนะครับผมก็ลองไปทำกินกันดูได้แต่ก็เอาสูตรที่มันดีๆขอไว้ดีๆหน่อยอาจจะอร่อยนะครับผมหรือว่าใครเคยไปกินประเทศเขามาแล้วจริงๆก็ลองเม้นใต้บอกใครใต้ไอ้ไอ้ไอ้โอ้
ยากขนาดนั้นเลยวะ
โอเคชอบคลิปนี้ผมกดไลค์กดแชร์ให้โอน่าด้วยนะครับผมส่วนที่ชอบช่องไทยตามตัวเราจะย่างใหม่ขึ้นให้ดูเลยนะครับโอเคตอนนี้โอน่าขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
มาชิมมาชิมมาชิมแล้วเดียวแล้วชิมมา
จริงไอ้ดีมา
ไม่ได้กิน
นี่โอ้ของมึงเลย
บอล
ลูกค้าคนท้ายเลิกก่อนครับร้านครับ
นอนตายตาไม่หลับแน่มึงถ้าไม่ได้กินนะ
เฮ้ยขอน้ำเยอะหน้านี่นะ
ช้อนไหมช้อนไหมไม่ต้องไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยต้องอย่างนี้แหละ
มึงมึงมึงเคยดูหนังหรืออะไรอันนี้ป่ะเวลาแห่งความตายของมึงมาถึงแล้ว
เออเดี๋ยวน้ำหมดเดี๋ยวน้ำหมด
เฮ้ยอร่อยฮะ
ก็ไม่แย่เลย
เฮ้ย
แต่มันไม่น่าคืน
มันก็ไม่แย่แต่มันไม่น่ากลืน
ผมน่าจะไม่ยากไม่กล้ากลืน
แล้วไปแล้วไปไหน
กลับโรงแรมเปล่า
O H A N A